กราบสบายดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบกับช่องสาวรจนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาชมวิวบรรยากาศยามหนาว ท่งไฮ่ท่งนาสาวรจนาอีกพี่น้อง โอ้โห สวยเติบแหละ แดดขึ้นเลยพี่น้อง หักแนงหนาวหนาว มื้อนี้แม่เพิ่นมางมปลาน้ำขอนพี่น้อง สาวรจสิพาไปเบิ่งว่าได้หรือบ่ได้พี่น้อง เบิ่งพุ้น ข้าวน่ะเกี่ยวออกแล้วเลยพี่น้อง แล้วงมปลาบัดนี้น้ำแห้งนี่ บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นจะวับจะวับอยู่ ปลาน้ำขอนก็แคมหนองเลยพี่น้อง อาจสิย้อนแสงนี่เด้อพี่น้อง ลมก็ปุดๆ อยู่ ได้อยู่บ่เลย นี่คือเด็กน้อยหลิ้นนั่นของเฮาน้อยแหละพี่น้อง อุ้ย นี่พี่น้อง ได้อยู่เด้อพี่น้อง หางยังโตน้อยเลยพี่น้องเอ้ย มีโตน้อยๆ แม่เพิ่นงมปลาน้ำขอน เด้อพี่น้อง มางมปลาน้ำขอนนำกัน
ไอ้ลายผุดผุด
โหพี่น้อง มีแต่ลูกมันพี่น้องเอ้ย
น่ะ
จะเฮ็ดอะไรกิน เอาไปกินกับปล่อยบ่
อย่างหลายๆ หนึ่ง ปลาหยังคือว่าลูกแม่เดียวคือได้หลายแท้ หลายแม่ตัว
หลาย ผัดโตน้อยๆ มีแต่ปลาข่อเนาะ มีแต่ปลาข่อน้อยพี่น้อง
โอ้ย เขาแล้วพู้นแหล้วสิมาเก็บใหม่อีก น้องตะพุ่นก็บ่ทันได้เก็บ
โตน้อยแล้วมันกำบ่ได้เนี่ย มันแล่นพุ่นแล่นพี้
บ่เก็บไปปล่อย ได้มัน
น้ำมันแห้ง ใครแต่มันบ่นั่น มันบ่แดด
ไฟบ่ได้ลงมาพ้อมันซื้อ เบิ่งดูไงหาเห็ดมาได้หลายเติบ
เออ จะไปหาเห็ดบ่แม่
โอ้ย หากะหักเอาหาไปได้เดียวหนึ่ง โง่ไปห้อง โอ้ โอ้ มาเจอโง่น่ารักเลย ย่าซะ ลกออกมาซะ ไอ้ดอกขอปนหันทางไฟปน
เด้แม่ในก้นอันนั้น นั่น นั่น ในหัวปลออยู่นั่น เหมือนเหยียบมันบ่จักยังหัวปลอขึ้นมา
ได้หลายหนึ่ง วุบวับวุบวับ
มีแต่ปลาข่อน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ บ่เก็บผัดอัน เดี๋ยวมันก็ตายเลย มันแบบมันแดดนี่ มันฮ้อน ตอนนี้มันบ่ทันได้ตายดอก มันยังอันลมอยู่ ปูนจนสุดไฮ่นาพุ้นแหละ พุ้นเนาะ น้ำน่ะ น้ำน่ะยังจะลอกจะแลกอยู่
เก็บหมดได้เป็นคู่พุ้นแล้วนะ ต้นพุ้น
ชนพู้นน่ะไก่ลงได้ วานนี้เห็นไก่ลง วานนี้ก็มัดหัวพี่น้อง อันนี้สะโลดอันมัดหัวหางเฟืองไว้ให้งัวกินพี่น้อง ข้าวนี่ยังบ่ได้ปั่น จักมื้อได้แล้ว
จัก ยังงาน
ยังแล่นขึ้นเหนือผู้โหลดปั่นกะ
ก็มึงไปนาตะเพก
ไปนาลูกแหวนค่ะวะ เอาปลากองเนี่ยบ่ได้ปั่นเดือนเป็นมื้อแลงค่ะปลากองน่ะ
เนอะพวกนั้นสิไปบ้านไปนู่นอีก
ยัง
ป่าก็อยู่ดัดอยู่ดัดไปเบิดแล้วผู้
ผู้ทางหลังเจ้าก็หลายๆนึงแม่แน่น้องทางหลังกันน่ะบ่อนจะงมแล้วน่ะ โอ้ยงมก็งมบ่ได้ดอกมันโตน้อย บ่เอาสวิงมาวิดวิดวิดเอา
เอาซ้ำนี่นะ เป็นได้จ้ะ
งมเอามันมือหลุดมือหลุดหั่นติ
บ่ได้แนวไหนคือจังว่าได้หลายแล้วนะกู
ได้กันเด้จนเมื่อยแล้วจนเจ็บเบิดแอวน่ะ
นอนเอาแล้วยังบ่เจ็บแอวก็ได้
<laughs> เกลือกเอาคือดำนานี่บ่ มึงถ้ารถสิพาเขาไปเบิ่งเฮ็ดแม่พี่น้อง เพิ่นหาไว้อยู่อันเที่ยงพี่น้องถ้ารถเฮาก็ออกมา ถ้ารถอยู่บ้านเฮาก็ออกมานาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามหนาวพี่น้อง
ขี้ข้านอย่างนั้นแหละ
แม่ว่าสลดแม่เว้าสลดว่าขี้คร้านพี่น้อง ยอมรับพี่น้องเอ้ย ห้องก็มัดนะอันหางเพื่องแล้วพี่น้องว่านนี่มัดแล้วว่านนี่พี่น้องเอ้ย สลดบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งสลดพาวอยากมัดให้มันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสลดสิพาไปเบิ่งพี่น้องหางเพื่องสลด นี่พี่น้องหางเพื่องอันสลดพี่น้อง เฮ็ดกับแม่สองคนว่านนี่ สลดจนบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปพาวอยากเฮ็ดให้มันแล้ว จักมื้อใดแหละจังสิได้ปั้นเขากะ ปั้นแล้วก็เอาข้าวนี่ไว้ให้งัวกินพี่น้องเอ้ย แล้วก็มุง ทางนี้นั่นต่อมานี่นะ บ่ทันละมุงพี่น้อง บ่เลยเอาเพื่องเอาหยังเขาแล้วเนี่ยสิมุง เฮ็ดคักไว้เฮ็ดคักจะได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่างัวสลดน่ะมักกินเพื่อง เฮ็ดต่อออกมาหลายเติบเพราะว่าย่านนั้น มันบ่เบิดเด้ เอาเขาเทื่อเดียวฉันเอาเขาหลายเทื่ออย่างว่ามันโยบแล้วยังเอาเขา เนี่ยเขาเทื่อเดียวยังมันเรือหางพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พังเบิ่งเลยแล้วยันว่า เรือว่าจะ คือกองเขาก็บ่ได้น้อยปานใด ว่าไก่ขึ้นไปไข่เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสโลสิพาไปเบิ่งกันเฮ็ดอยู่เถียงพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดแม่ใส่รถไปหา ได้อยู่พอป่นเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดก่อดอกงามๆ พุ้นน่ะ เพิ่นห้องก็ลงไปแล งัวเขาอูกอูกอูกมาใส่งัวเพิ่น เพิ่นพาเอาขึ้นมา ย่านงัวเขามาชนงัวในหลัก มีแต่เห็ดก่อพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ มันนั่นเด้ มันแห้งพี่น้อง มันงอบ่เลยดอกเห็ดกะ แต่ดอกแข็งๆ กะสิไว้จี่ป่นตอนสวยพู้นไปแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้าน่ะมีแนวกินนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสโลดบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าหาอยู่ห้วยนะพี่น้อง นี่เพิ่น ป๊าด คือลมแท้นี่ สโลดสิให้เบิ่งอัน <laughs> สโลดหมกหน่อไม้พี่น้องวานนี่ เดี๋ยวยังสองหมกพี่น้อง หมกหน่อไม้ อันนี้นะต้มน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นกินน้ำฮ้อน เพราะว่าเพิ่นเจ็บแอว เพิ่นกินน้ำฮ้อน อันนี้ นี่พี่น้อง อุปลาเค็งน้อยพี่น้อง อันนี้อาหารเช้าสโลดมื้อนี้พี่น้อง อุปลาเค็งเนี่ยพี่น้อง สโลดสิขออนุญาตอันกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็ขึ้นมาแล้ว สิกินข้าวเช้ากับพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สโลดด้วยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สโลด เพราะว่าสโลดก็บ่ว่างพี่น้อง ไปหั้นไปนี่สโลดก็ยังบ่ได้ว่างพี่น้องเอ้ย สโลดก็สิถ่ายแบบนี้แล้วให้พี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติบ้านสโลดนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่นำท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ เดี๋ยวสโลดว่างอะเรียบร้อย สโลดยังสิไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยากให้ว่าสโลดอยากไปให้ไปถ่ายทางใด อยากไปให้ถ่ายหั้นถ่ายนี่ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง สบายดี